ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะนายสุวิทย์จันหวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์บริเวณสวนสุขภาพเทศบาลตำบลโนนสังอำเภอโนนสังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์กุ้งก้ามกรามจากศูนย์วิจัยและการพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่นจำนวน 300,000 โตและก็ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลากินพืชจากศูนย์วิจัยและก็พัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานีจำนวน 200,000 โตโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้มีนโยบายให้เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์โดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามเนื่องจากว่าปริมาณการจับผลผลิตสัตว์น้ำในอ่างของเขื่อนอุบลรัตน์นะคะที่ชาวประมงจับได้มีปริมาณที่ลดลงจากการรวบรวมข้อมูลทางสถิติของศูนย์วิจัยและการพัฒนาประมงน้ำจืดของขอนแก่นพบว่ามีปริมาณการจับผลผลิตสัตว์น้ำลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในเทื่อนี้ก็จะส่งผลให้ชุมชนโดยรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์และก็ชาวประมงในพื้นที่สามารถที่จะทำการประมงเพื่อจับสัตว์น้ำมาบริโภคและก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริมต่อไปนั่นเองค่ะ